สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะคะ และราคาทองเช้านี้ปรับครั้งที่หนึ่ง ราคาทองไม่เพิ่มไม่ลด ราคาเท่ากับเมื่อวานค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองไม่เพิ่มไม่ลด ราคาเท่ากับเมื่อวานค่ะ ส่วนสปอตโกมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์หนึ่งเก้าจุดสามหนึ่งห้า ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์หนึ่งแปดจุดเก้าห้าห้า เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเก้าสามสาม เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ